ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ว่าจะมาแนะนำวิธีการทำอาหารง่ายๆในวันหยุดกันนะคะ ค่ะอาหารที่ว่าจะมาแนะนำก็คือ ไข่พะโล้หมูสามชั้นไส้กรอกแล้วก็หมูบะช่อค่ะ ค่ะในส่วนของวัตถุดิบนะคะ ในส่วนของหมูสามชั้นเนี่ยว่าก็จะมาหั่นเป็นคำๆค่ะ ให้มันพอคำค่ะ เสร็จแล้วก็มาหมักด้วย ซีอิ๊วดำค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาล เกลือค่ะ ค่ะในส่วนของไข่ไก่นะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากเพื่อนบ้านค่ะ พอดีว่าเป็นไก่ไก่ที่แบบไข่บ้านเนาะอาจจะลูกเล็กไปหน่อยค่ะ ต้มให้พอสุกค่ะ เสร็จแล้วแกะเปลือกนะคะ แล้วก็นำมาคลุกเคล้ากับ ซีอิ๊วดำค่ะ ค่ะในส่วนของหมูบะช่อนะคะ ก็ซื้อหมูบะช่อตามตลาดอะค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาต้มค่ะ ปั้นปั้นเป็นก้อนๆนะคะ ค่ะและในส่วนของไส้กรอกนะคะ ก็หั่นตามใจชอบเลยค่ะ แต่ของวาเนี่ยก็คือจะใช้หั่นครึ่งเอา เพื่อจะตัดกับลูกกลมแล้วก็ลูกสี่เหลี่ยมค่ะ ค่ะแล้วต่อมานะคะก็จะเป็น ผักชีต้นหอมค่ะ แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลย ค่ะพอเราเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำไข่พะโล้ หมูสามชั้นหมูบะช่อแล้วก็ไส้กรอกกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับสิ่งที่เราจะเอามา รับประทานกับไข่พะโล้หมูสามชั้น ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นมาม่าค่ะ สไตล์เกาหลีเลยนะคะ แล้วก็ หมี่ขาวค่ะ เส้นหมี่ไวๆอบแห้งนะคะ ง่ายๆค่ะ ค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาไข่พะโล้หมูสามชั้นหมูบะช่อไส้กรอกค่ะ ใส่กระเทียมใส่ผักชีต้นหอมเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเมนูง่ายๆในวันหยุดในวันนี้ค่ะ ไข่พะโล้หมูสามชั้นไส้กรอกและหมูบะช่อในวันนี้ค่ะ ทานกับเครื่องเคียงนะคะ เป็นมาม่าแล้วก็หมี่ขาวค่ะ สำหรับพี่ๆและเพื่อนๆท่านใดสนใจลองไปทำไว้รับประทานกับครอบครัวนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ วาก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ